สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ วันศรี นักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะนำเสนอ โปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์ Smart Home นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง control Smart Home นะครับ การทำงานแรกนะครับก็จะเป็นอุณหภูมินะครับ ตัวอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิมากกว่า สามสิบเอ็ด องศา พัดลมจะทำงานนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะครับ เมื่อเราให้ความร้อนไปที่ ดี เอช ที นะครับ และเมื่ออุณหภูมิมากกว่า สามสิบเอ็ด องศานะครับ พัดลมก็จะทำงานครับ ในนี้ก็จะแสดงค่าอุณหภูมิออกมานะครับ ตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ต่อไปจะเป็นเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ หลอดไฟจะทำงานนะครับ ก็คือหลอดไฟทางเข้าบ้านนะครับ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวไฟก็จะดับลงนะครับ ก็จะขึ้นหนึ่งนะครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวก็จะขึ้น เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวจะขึ้นเป็นศูนย์ครับ ต่อไปจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับไฟไหม้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อมีประกายไฟนะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ เมื่อไม่มีพัดลมก็จะหยุดการทำงานครับ เมื่อมีประกายไฟจะพัดลมจะทำงานนะครับ ต่อไปจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ แอล ดี อาร์ เมื่อความเข้มของแสงน้อยกว่า ห้าร้อย อุปกรณ์ก็จะไม่ทำงานนะครับ และเมื่อความเข้มของแสงมากกว่า ห้าร้อย อุปกรณ์ก็จะทำงานนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีเบรกเกอร์ switching นะครับ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็จะมี อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ แล้วก็จะเป็นรีเลย์ครับ จะมีรีเลย์ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆครับ